สวัสดีครับ
ล้างไม่จะเพิ่งถ่ายก็ได้นี่ยังไม่ล้างรถเลยล้างก่อน
<laughs> โอ้อันเนี้ย
สายปืนโอ้พี่เนาะ
DECA คันแท็กซี่บ่
ตีกวก
นัตรา
เด้อตามสายเจ้ง
ขนาดยังไม่ล้างยังรอครับคันนี้ครับ
ใบคัดอ่ะนุ่มเคยอ่ะลุงนู อะไรอยู่ตนาติดวะ
ทีมงานเกือบรอครับ อีสานใต้ดำแต่ง
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
เพชรทองเจริญทรัพย์ สติกเกอร์ครับ คันนี้ออกเป็นเครื่องหนึ่งหนึ่งเก้าห้านะครับพี่น้องนะ ครับออกจากอูพอพอรมช่างครับ
ใบคัด เครื่องน้อยๆนั้น
สวัสดีครับผมชายเจริญทรัพย์ครับ
เอ็มถ้าไอประกาศหาตุ๊กตาหน้ารถ
เจ้าของรถเจ้าของรถยังสวยไหมนี่ ลูกสองเลย
โอ้
อ๋อเจ้าของรถบอกว่าโสดโสดตอนตอนออกจากบ้านครับ แต่ทำไมคันนี้ถึงได้มันมาจอดอยู่นี่ครับนี่ ทำอะไรครับคอยดูติดตามผม ทำไมคันนี้ถึงเกม จะเชื่อมตรงไหนครับดูกันครับ
เอ๊ะสั่งเมื่อวานอะไรมันจะมาไวขนาดนั้น
ไม่ใช่
ไว้ไว้ครับ ไวมาก
จูจูบิว อ๋อสั่งมาอุ้ย
โอ้ครีทางเอ้ย
อ๋อ ยูสตั้งนายจ่ายค่าเสื้อ
สั่งเอา
คันรอครับคันรอ
เปียเด้งเฮ้ยยูสตั้งนายจ่าย
เมื่อวานก่อนบอก
โยมาเลยบอกเก็บมาติดตามต้องมาด้วยไฟ
เกี่ยวเกี่ยวเลย เกี่ยว
จ่ายแต่สั้นจ่ายได้เหมียว
เฮ้ยกลัว บาเจียว กลัวกลัว
อ๋อ วิตั้งวิตั้งเจียใจมุน
ไอ้เงือบโจเลย
กลัวกลัวสี่จริงๆเจียว
อืมมีนะ
ไม่ผมผมจะเต็มแค่นิดเดียวครับเพราะว่าสีมัน
วะ
เต็มแค่ฝั่งนี้
ทวงโยงเมียเด้อ
เต็มแค่ฝั่งนี้เอา
แต่พวกนี้
นิดเดียว
อืม แต่เขาเชื่อมเขาเชื่อมไว้ไม่ไม่นานเนาะ
ทวงโยงเมียเด้อ
ครับ
ทวงเอากับคน
นิด
พอเชื่อม
ติดตังนั่นแหละ
เดียวครับ
พอเชื่อมเสร็จแล้วเขาก็เอ้เขาโปเอาเนาะ
ก็โบ
ไปดัก
โปปิดเชื่อมนิดเดียวแล้วโปปิด
เอาครับมันนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
อืม ธรรมดาอูดัง
อ๋อมันไม่เกี่ยวกัน
เออเนี่ยนั้นไม่ตัดเลย
เตเตใบตัดซะ
ปืนตัวนี้เบรก
เต
เบรกเบรกเคร
บอก
สวยๆครับรถวัยรุ่นนะครับ ดูหล่อมากครับ
วางร่วมเคยเรียอะไรกันนะ ตอนนี้ต้องตีเป็นยกอะไรเงี้ย ดูตู้สั้น
ไปปักที่ไหนครับพับที่ไหน
มันมันได้เรื่องแต่ไหนทำทำอีสานนะมันได้แต่ไหน
นี่มันทาเนี่ย
นี่ครับอันนี้ไม่เชื่อม
เบลถ้าเขามาจ่ายตังค์เดี๋ยวให้พี่เมียหมดเลย
หูพับครับ มาดูการเชื่อมเนี่ย
ไอ้ดักบาล
บางมากเลยครับการเชื่อมหูจับเนี่ยโอ้
อ้ยหมดเยอะแล้ววันนี้
สกินนิดเดียวก็หลุดครับ
มีนมเสียมีนมมวยอ่ะ ตัวหนา ไอ้ถ่ายกระลุงนู้
แต่มันก็ตามสภาพครับใช้งานมานานมันก็อาจจะหลุดไปได้แต่บางทีก็ ตุ๊กตาน้อยไม่ใช่ลินน้อย นี่ครับ